สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันนะครับกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ สมาชิกครับ หลายๆท่านนะครับ ถามผมมาว่า ต้นทุเรียนของผมได้เป็นอาการอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่าอยากเห็นภาพจังเลยว่าใบร่วงมันจะใบร่วงขนาดไหนประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ คลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอา อาการเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าสังเกตว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจาก เดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมเริ่มถ่ายลงก่อนนะครับอาการตั้งแต่ก่อนที่มันเริ่มจะเป็น นะครับเริ่มจะเป็นแล้ว หลังจากที่มันทิ้งใบกิ่ง ร่วงทั้งต้นเลยนะครับ ไม่มีใบเลย แล้วก็มีใบ เป็นใบอ่อนนะครับขึ้นมาชุดแรกนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่นะครับอาการเริ่มต้นนะครับ ต้นดูไม่สลดนะครับดูไม่สดชื่นนะครับใบเป็นจุดๆลายๆด่างๆนะครับ ใบเริ่มไหม้นะครับ ไหม้จากขอบใบนะครับเข้าหากลางใบแล้วก็ปลายใบนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกนะครับผมก็คิดว่ามันจะเป็นที่เค็มปุ๋ยหรือเปล่าอะไรประมาณไหนนะครับ แต่ดูไปดูมานะครับมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะดูฮะ ผมว่าน่าจะน๊อคอากาศหนาวแน่นอนเลยครับอาการแบบนี้นะผมว่ามันแบบทิ้งใบเลยฮะมันแบบทิ้งใบเลย นะครับรดน้ำอะไรก็รดปกติใส่ปุ๋ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็นสภาพต้นทุเรียนนะครับก่อนที่มันจะทิ้งใบร่วง ทั้งต้นนะครับ สภาพก็ต้นก็อายุประมาณเกือบ2 ปีแล้วฮะ สูงกว่าหัวผมและนี่ฮะลักษณะอาการใบมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ นะครับ แต่ก่อนมันจะไม่ได้เป็นทุกใบนะฮะเป็นบางใบผมก็แอบดีใจนิดๆอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็นทุกใบแต่หา เป็นเช่นนั้นไม่นะครับ จาก1จาก2จาก3แล้วก็ลามไปทั้งต้นเลยครับ นี่นะครับ มันจะลามมาทั้งต้นแบบนี้ลักษณะอาการ นะครับเนี่ยฮะก็แอบมีดีใจบ้างนิดนึงนะฮะเนี่ย ว่าใบยังเขียวอยู่เป็นบางใบนะฮะยอดก็เดินปกตินะครับเนี่ยยอดก็เดินปกติ นะครับ ก็แอบดีใจบ้างอย่างน้อยมันก็ ไม่ได้เป็น เหมือนกันทุกใบนะครับ นี่ครับ ให้รับชมกันเลยครับ แต่ก่อนสวยนะฮะแต่ก่อนสวยเลยก่อนมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูนะครับ ภาพต้นนี้สวยเลยฮะ จนบ้านข้างๆแอบมาอิจฉาเลยครับว่าปลูกยังไงถึงได้สวยขนาดนี้นะครับ เนี่ยแต่หลังจากนั้นมานะฮะ ดูสภาพใบเลยครับเดี๋ยวผมเอาใบให้ดูครับนี่ครับเป็นจุดๆลายๆด่างๆแบบนี้ฮะ ทีแรกนึกว่าแต่เพลี้ยแต่อะไรก็ยาเพลี้ยก็กำจัดอยู่เป็นประจำนะครับ สลับกลุ่มกันใช้นะครับสลับเป็นอินทรีย์บ้างเคมีบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นสภาพหลังจากที่ ใบมันร่วงนะฮะนี่ฮะดูสภาพเลยครับ ใครๆก็คิดว่าไม่รอดนะฮะจน จากที่ข้างบ้านเคยชมนะฮะตอนนี้ข้างบ้านแทบจะโอ้โหปลูกอะไรเนี่ยทำไมไม่ถอนทิ้งนะฮะที่แรกผมก็ถอนทิ้งแล้วเห็นใบไหมครับสังเกตว่าจะมีใบชุดแรกนะฮะเป็นใบอ่อนๆแต่มันเกิดมาเป็นใบเล็กนะฮะเกิดมาชุดแรกเลยนะครับนี่แหละครับ สภาพต้นเลยครับหลังจากที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านั้นนะครับ นี่ครับสภาพต้นครับ ไม่อยากจะคิดเลยครับยอดครับนี่แหละครับ นี่นะครับ สภาพต้นปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนก็ใครๆผ่านมาเห็นเขาบอกเออนี่มันไม่ใช่ต้นทุเรียนแล้วนี่ มันเป็นต้นทุเรศนะครับ ก็ใช่อย่างที่เขาว่านะครับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนเขาไม่เรียกทุเรียนหรอกครับเขาเรียกทุเรศครับ แบบนี้ยังกล้าปลูกอยู่เลยครับแต่ทีแรกก็จะถอนทิ้งแล้วครับนี่ครับประสบการณ์นะครับ ก็เริ่มจะหายแล้วครับก็จะมี อาจจะ เดี๋ยวจะสอบถามสมาชิกหลายๆท่านนะครับ นะครับ เป็นกิ่งซ้อนขึ้นมาเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับเป็น3ยอด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกอีกทีนะครับว่าผมจะเอายอดไหนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับแนวทางการดูแลรักษา นะครับ ขอบคุณครับ